อ่ากราบสวัสดีครับสวีดัสครับผมน้องน้องน้องผู้สาวสำน้อยอ่ามื้อนี้อาจสิพามาเลาะเบิ่งหาอยากหากินแล้วสไตล์อ้ายคือกันนั่นล่ะ ผู้สาวสำน้อยนี่ครับผม อย่าปากนะมันเป็นความลับของทางราชการนะผมนี่ เห็นปะครับนี่นี่ มากับมากับพันพันพันหนุ่มกับพัน อ่ายังไงซื้อยังไงจำไม่ได้อ่าจำไม่ได้เนาะ นี่ครับนี่นี่ครับผมถือว่ามาเบิ่งเด้อ นี่ครับผมมาด้วยกันสามนายครับนี่ครับนี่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 ผมทราบมาเบิ้งนี่
คุณไปท้ายมันไกลๆมัน
นี่ นี่ครับนี่นี่นี่ผมเบิ้งนี่นี่ลังแรกครับนี่นี่ นี่ครับผมนี
คุณแม่ไปท้ายหังมันแม่
่ ถ่ายถ่ายถ่ายพูดพูดพูดทำไมว่าดำคือหรือป้าป้า
เจ้าเจ้าไปทางหุ่นมันท้ายชัด
ครบ พี่ก็หมอยโอ้แมน โอ้อันนี้เป็นผู้สาวสำใหญ่นะมันเป็นสาวสำหน่อยดำคือเรือนานนานนานโอ้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่สิถ่ายทำให้เบิ้งนะครับนี่มันนี่สิว่าสิมาเอานี่แหละครับนี่ละ พูดครับดำคือเรือโอ้ยหน่อย เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ดำคือโอ้ฮะ
บ้าบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไกลๆมันได้บ่
นี่แหละครับผมนี่มานำกันสามนายครับผมนั่นละก็ผมเป็นสามครับเนาะนี่แหละครับคนดวงดีหาหลอเสียวมันหาหลอขี่พ่อเฮ็ดเออพ่อพ่อพึ่งเออมิมมิมมิม เพิ่งนะครับนี่แหละครับนี่แหละเนี่ย ว่าผมหมู่บ้านผมมาใส่กับใส่หนูนะครับแถวนี้แหละบัดผมลงไปลงมามาพอพอดี ตั้งเธอเลยครับนี่เลยว่าอืมเนี่ยนี่ ว่าสิมองเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลาะไปเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไทยเดี๋ยวไทย เดี๋ยวผม คนดวงดีฮะรอสีโอ้แม่นรอขี่พ่อเห็นครับนี่พ่อเพิ่ง
ขึ้นง่ายกว่าต้น
เออนั่นนั่น คือที่ว่าเขาเมาครับนี่ โอ้หาอยากหากินตามสไตล์ผมครับผมผู้บ่าวไทยบ้านเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแต่แต่ลางกันนะครับเนาะ
ใช่ก็ใช่ก็เสียนั่น
ครับผม
มีเหตุเสียงดังเยอะ
นี่นี่นี่ เฮ้ยแต่ลางครับนี่ห้างเธอเลยอยู่นี่
มี
เออเดี๋ยวผมเป็นได้เจ้าว่าเจ้าว่า
คุณน่ะเพิ่นเผิง โอ้หวานหวานในการอยู่
นี่แหละครับนี่นี่นี่
หวานหวานองค์ฟูนี่นะ
นี่ครับโอ้อันนี้คือยังห้อยกับไม่ห้อยกับแต่มันมันเป็นแปลนมันแบนนี่
ถึงจะได้เลย
นี่ผม มากับสามทหารเสือผมเนาะนี่คนโดนดีหารรอยเขียวรอยเสียวรอยขี้กระเพาะเห็ดครับผมนี่ละสไตล์ผมเนาะ
แชร์เข้าไป เห็นแล้ว
อ่าโอเคครับผม เอ่อเทสิเปายังไงนุ่มมึงเดี๋ยวเนาะ
ฮะ
มองอยู่นี่แล้วขันว่าเอาเสียเด้
นี่ละมันนี่ละ
เดี๋ยวนี้ปะ เออโอเคครับเดี๋ยว
โทรหาเจ้าย้ำออกมา
โอเคเดี๋ยวเอาเข้าไปในบ้านก่อนปะ
เออไปหาเดี๋ยวศึกษาทีมงานก่อน
อืม บ่อยากเขาอยากมันเสียบ่เรื่องเรื่องไหม
เออ เดี๋ยวดอกนี่ เจ้าเขาหนีได้เลย
<laughs> บอกขึ้นเลย โอเคครับ
นี่ละเอ๊ะมันนี่ละ
เดี๋ยวจะจะนำผู้เสียเมานะครับเนาะเดี๋ยวผมไปเตรียมเครื่องมือครับเนาะ เออนี่ครับโอ้มาเหมือนผมเนาะคนดวงดีหารอยขี่ราซี่กับพ่อเฮ็ดครับผมนี่ละเนี่ย ว่ามันอยู่แถวแถวละแวกบ้านเขานี่แหละครับเนาะ อ่าครับ ธรรมดามันสิมีหมู่แล้วคือผมดมยิ้มทำวัน พอห้างนึงก็สิมีห้างสองกันอยู่ไกลกันเลย ครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็สิครับ ให้โน่นนี่ก็ให้เด็กเด็กเด็กเข้าไปเตรียมเครื่องครับเครื่องมือเนาะสิมาเอานะครับเนาะเออสูมาคือเก่านั่นล่ะ
โอ้มิมกับมีเนี่ย ฮะ มิมกับยี่หัน มิมทั้งมิมทั้งเพิงมึง ลั่นเป็นมิม
ฮะ
มิมทั้งไงเนาะ มิมทั้งไง โอ้
ให้มี
โอ้ตา
โอ้ยครับเป็นไงครับเป็นไงมีมีมด้วยมีเขาเรียกว่าลูกสมุนมันครับเนาะ ฮะฮะ
ตายได้ยังได้ไปตีนตีน
นี่ครับผม ให้ให้นุ่มมิ่มเมื่อไหร่มัน
นี่มิม
ฮะ
นี่เห็นว่าหางดำๆ
โอ้นะโอ้โหนะครับมีมีลูกสมุนกับลูกจอกลูกจอกพร้อมรักหนึ่ง
นี่จอกพอ
โอ้ดีแค่นี้ลูกสมุนกับเสริมเครื่องสมุนครับเนาะ
ไปเดี๋ยวไปโทรหาเขา
ครับ
ให้เขามาเอา
โอเคครับผมเดี๋ยวกสิผมสิครับนะครับนี่มากับสามทหารเสือครับผมนี่ล่ะ
ปั่น เอาได้
ผู้สาวสมัครหามเยี่ยวแตกนะครับ ก่อนจะดูนี่ก่อนเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเพื่อผมกลัวเยี่ยวแตกครับผม โอเคครับผมนะผมจะกลับไปเตรียมเครื่องมือนะครับเนาะผมพี่บอกก่อนมุผมหนูคิดว่าเนาะ เพราะมันเป็นความลับของทางราชการครับผมน้ำตาจะไหล อ่านะครับเนาะเจ้านายผู้จิมาไหมนะผู้สาวสำน้อย อืมหาที่เก่าแล้วครับที่ใจเสมอ ครับผม อ่าอยากเบียกอยากงานนะครับเนาะนานเลยนะเราก็ทำแต่งานแต่ผู้สาวสำน้อย
เดี๋ยวฮอดบ้านเดี๋ยวไปโทรหาคนอันนี้ก่อนไอ้
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกส่วนเจ้ามานี่
อ่านี่ครับผมมากับสามทหารเสือครับผมโอ้ยบอลลอดอกแต่หยอกมวนครับผมเป็นได อันนี้ว่าวน้ำลายเหนียวครับผมเออน้ำลาย เครียดมากเยี่ยวเหนียวครับผมโอ้เยี่ยวเหลืองครับผมนี่มากับผมสไตล์เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายทำวิธีการเอาความทำมือนี้เนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปเตรียมเครื่องมือกันเนาะ โอเคครับผมนี่ครับนี่นี่นี่สามทหารเสือครับเสือหนุ่มกับเสือเสือตัวเสือก่อน นี่ครับเสือเสือหนึ่งนี่ไม่ต้องป้อมเสือผู้ดูรอดๆนี่เน่เน่เน่นี่ครับผมนั่นนั่น
ท่านไปเกณฑ์ทหารอยู่นี่
โอเคครับผมกลับบ้านดีกว่ากลับสวีดัสกับสวัสดีผีเรียหัวครับผม